สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับครูวาดนะคะ คุณครูวาดก็จะมาสอนเด็กๆ ร้องเพลงนาคราช วรรคที่หนึ่งและวรรคที่สองกันค่ะ ถ้าแม้นลูกปลูกฝ้ายเออเออเออเอยไว้ต้นเดียว อยู่โดดเดียวพอถูกลม เออเออเอยก็ล้มได้เออ นักเรียนจะเห็นไหมคะว่าคุณครูวาดเนี่ย ร้องเพลงนาคราชมีเอื้อนที่แตกต่างกันออกไปจากที่นักเรียนเคยร้องนะคะ และวันนี้นักเรียนจะได้มาเรียนรู้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เสียงเอื้อนของเพลงนาคราชกันค่ะ เอื้อนของเพลงนาคราชนะคะ จะให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนับดูนะคะว่ามีกี่คำ ถ้าแม้นลูกปลูกฝ้ายเอยไว้ต้นเดียว อีกครั้งนะคะ ถ้าแม้นลูกปลูกฝ้ายเอยไว้ต้นเดียว เอื้อนของเพลงนาคราชมีทั้งหมดหกคำค่ะ นักเรียนลองทำซ้ำกับคุณครูวาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าแม้นลูกปลูกฝ้ายเอยไว้ต้นเดียว สำหรับวรรคที่หนึ่งยังไม่จบเท่านี้นะคะ วรรคที่หนึ่งของเราจะมีคำว่าแม้นที่นักเรียนจะต้องร้องให้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ได้เนาะ คำว่าแม้นนะคะ คุณนักเรียนสังเกตไหมคะ คุณครูว่าจะดันเสียงขึ้นไปข้างบนค่ะ อย่างเช่น ถ้าแม้นลูก แม้นลูก คำนี้นะคะ นักเรียนต้องดันเสียงขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็หักลงมานะคะ เพื่อที่ให้ตำแหน่งเสียงเชื่อมต่อกันกับคำว่าลูก คุณครูว่าจะทำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าแม้นลูก คุณครูวาดร้องวรรคที่หนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าแม้นลูกปลูกฝ้ายเอยไว้ต้นเดียว เราไปต่อกันที่วรรคที่สองค่ะ ฟังคุณครูวาดร้องวรรคที่สองกันค่ะ อยู่โดดเดี่ยวพอถูกลม เอยก็ล้มได้เออ อีกครั้งนะคะ อยู่โดดเดี่ยวพอถูกลม เอยก็ล้มได้ เสียงเอื้อนของวรรคที่สอง เหมือนกับเสียงเอื้อนของวรรคที่หนึ่งเลยค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนร้องวรรคที่หนึ่งได้ วรรคที่สองนักเรียนก็ทำได้สบายเลยค่ะ เรามาร้องรวมกันตั้งวรรคที่หนึ่งและวรรคที่สองนะคะ มาค่ะ พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าแม้นลูกปลูกฝ้ายเอยไว้ต้นเดียว อยู่โดดเดี่ยวพอถูกลม เอยก็ล้มได้ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วรรคที่หนึ่งและวรรคที่สองมีเอื้อนที่เหมือนกันนะคะ คำของเอื้อนมีทั้งหมดหกคำค่ะ ให้นักเรียนลองซ้อมกับเสียงคุณครูวาดนะคะ ซ้อมเยอะๆ ทบทวนบ่อยๆ จะทำให้นักเรียนแม่นจังหวะมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกในสัปดาห์หน้านะคะ มาต่อกันวรรคที่สามและวรรคที่สี่ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ